สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับร้านหนังวัวของผมเราก็มีออเดอร์สินค้ามาให้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้เราได้ตัวของ Apple มาแต่เป็นทางด้านเครื่องเสียงครับผมอันนี้เรียกว่า iPod นะครับเป็นตัวเล่นครับหรือ Player ครับที่เอาไว้ฟังเพลงในสมัยนู้นครับผมสมัยนู้นเนี่ยก็คือเราอยากจะฟังเพลงอะไรครับเราก็จะต่อแล้วก็โยนเพลงเข้าไปครับผมตรงนี้ก็จะสามารถเล่นเพลงได้ซึ่งตัวนี้ผ่านมาหลายสิบปีแล้วแต่สภาพเครื่องสวยดีมากๆอยู่ครับตัวนี้ที่ลูกค้าช่วยส่งมาให้เราทำโดยเลือกหนังวัวเป็นหนังวัวสีขาวครับขาวในที่นี้คือขาวจริงๆเลยนะครับผมใช้ไปแล้วก็ยังขาวอยู่จะไม่แตกแล้วก็ไม่ลอกเป็นผงออกมาเพราะว่าในท้องตลาดหนังสีขาวหนังสีเหลืองหนังสีส้มเนี่ยมันจะเป็น พี วี ซี แต่อันนี้เป็นหนังวัวแท้ครับตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่าหนังวัวมันมีรูขุมขนครับระบายความชื้นได้ดีและที่สำคัญเราทำเป็นหนังในนอกครับผมมันก็เลยอยู่ทนแบบนี้ครับเป็นสิบปีคู่กับตัว iPod ตัวนี้เลยหลายๆท่านบอกว่าหนังวัวใช้แล้วอาจจะมีความชื้นเนื่องจากว่าเขาเป็นหนังวัวทั่วๆไปหรือเป็น พี ยู ครับมันหมักเอาไว้ทำให้ของที่ใส่ลงไปเนี่ยเสียสภาพแต่ถ้าเป็นหนังเกรดดีๆเนี่ยคือมูลค่าจะสูงกว่าพวกนั้นเป็นเท่าตัวครับอย่างซองตัวนี้ถ้าไปซื้อเป็นหนังแท้ของแบรนด์ในสมัยก่อนก็ สี่ห้าพัน ครับแต่ตัวนี้เราทำไม่ถึงครับผมตรงนี้เราก็ทำออกมาให้กับพี่ลูกค้าโดยใช้หนังวัสดุเกรดครับที่สำคัญครับคือด้านหลังตัวห้อยครับเราจะทำออกมาเป็นตัวเกี่ยวตัวเกี่ยวตัวนี้เราใช้อะไหล่ของโค้ดครับผมซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมากตัวนี้เนี่ยสามารถหมุนได้สบายๆเลยมันจะมีตุ่มเล็กๆอยู่เวลาเราใช้ไปนานๆถ้าเป็นตัวเกี่ยวถูกๆอะครับเหล็กมันจะสึกหรอเพราะมันเกิดการเสียดสีเสียดสีแล้วมันก็จะหลุดทำให้ตัวอันเนี้ยเราหายแต่ตัวนี้มันจะมีตัวตุ่มล็อกเอาไว้อยู่ทำให้มันแข็งแรงทนทานตรงนี้การันตีตลอดการใช้งานเลยนะครับกับตัวเกี่ยวของที่ร้านเราส่วนต่อมาคือเวลาเราตียึดลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีที่ห้อยอยู่ด้านหลังเราจะเอาไว้เกี่ยวกางเกงเกี่ยวเป้เกี่ยวกระเป๋าแต่ในบางโอกาสครับผมเราไม่อยากจะห้อยมันก็จะมีส่วนยื่นเราเลยออกแบบให้เราบีบตัวเกี่ยวเก็บลงมาได้ครับทำให้มันเป็นขนาดพอดีกับตัวของ iPod Shuffle ครับผมตรงนี้ก็จัดการทำออกมาให้กับพี่ลูกค้าเรียบร้อยพร้อมจะส่งไปหาครับเราก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับหลายๆท่านเลยที่ส่งของที่รักมาจะเป็นนาฬิกาครับผมปากกาครับมือถือเครื่องเล่นครับแล้วก็อย่างพวกของอุปกรณ์พวกคีย์บอร์ดเมาส์เนี่ยหลายๆท่านก็เอามาให้เราหุ้มหนังครับของพวกนี้อยู่กับผมคนเดียวครับสบายใจได้ของเนี่ยก็จะไม่ผ่านมือใครเลยนอกจากมือผมคนเดียวครับผมตรงนี้ก็จัดการออกมาให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ไปก่อนครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาช่วยชมคลิปกดติดตามแล้วก็แวะมาอุดหนุนครับหลายๆท่านบอกว่าทำไมบางทีลงรูปตัวผู้ขายบ้างบางทีก็ไม่ลงบ้างเนื่องจากบางทีไม่ได้โกนหนวดครับหนวดมันเฟิร์มมากวันนี้โกนแล้วก็เลยสามารถอัดตัวเองลงไปได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ